เจ๊ดาปูไข่ดองเยาวราช นี่คือความฟินที่สุด มันคือไข่ของปูไข่ดองโอ้โหไข่ปูไข่ จิ้ม นี่
อืม ก็ใส่เครื่องเข้าไปด้วย อืม
เบี่ยวชิ้นไฮไลท์เลยเหรอ
อ๋อชิ้นไฮไลท์เลยเหรอ
หยอกอ่ะชิ้นนั้น
น่าได้อยู่ใช่ไหมพี่
เตะตัดขาเด็ก เอาบีทำไข่ร่วงน่าสงน่าเสียดายดูสินะ
ตักใส่ข้าวเลยฮะ
ข้าวไข่
ข้าวผม
<laughs> สำหรับคนที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไปกับช่องเม่ามอยนะคะ สำหรับคนที่ดูหลายคลิปและยังไม่กด Subscribe ใจร้ายอ่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่เม่ามอย Channel อีกแล้วทริง ทริงทริง เป็นอะไร
ชอบ วันนี้บอกจะพาไปซื้อทองไงก็เลยดีใจ
อะไรของมึง คุณผู้ชมวันนี้เราอยู่กันที่ถนนเยาวราชนะคะเป็นเวลากลางวันแสกๆแต่แดดไม่ร้อนมาก
อืม
เรื่องของเรื่องก็คือพี่แมวว่าเขามาทำแหวนเพชรให้เด็ก
เฮ้ยบ้า
แถวนี้แล้วเรารอแหวนกันอยู่
เออ
เขามาก็เลยนึกขึ้นได้ว่าแถวเนี้ยมันมีร้านดังร้านเด็ดที่มันเข็ดฟันแล้วเราไม่ได้กินมานานแล้ว
เออ
นะคุณผู้ชมก็คือเฮียเม้งเกาลัด
ไอ้บ้าไม่ใช่
อ๋อนี่
เออ
ก็คือเจ๊ดาปูไข่ดองเยาวราชเป็น
ร้านนี้ถือว่าเป็นตำนานนะ
เป็นตำนานเป็นร้านทะเลดองที่ตำนานเพราะว่าแพงมาก
ไม่ใช่เขาเรียกว่าวัตถุดิบมันคุ้มค่ามาก
อ๋อนี่มึงรับเงินเข้ามาปะเนี่ย
เปล่าไงคือวัตถุดิบที่เขาใช้เนี่ยเดี๋ยวขึ้นภาพแล้วจะเห็นเลยน่ากินมากสดๆแล้วก็เอามาดองกับน้ำปลา
อ่า
ด้วยสูตรของเขา
มึงแอบรับตังค์เข้ามาแล้วแหละ
<laughs> ไม่ได้ครับ
ฮะ
พูดกลางๆก็เท่าที่เห็น
แบ่งก่อนแบ่งก่อน
เท่าที่เห็นไม่มี
คุณผู้ชมสำหรับเจ๊ดาเยาวราชนะคะมีทะเลดองแบบทุกอย่างปูม้าปูไข่ดอง
อ่าปะการังดอง
หอย เขากินกันมีหงมีหอยทุกอย่างเลยวันนี้เราก็จะมาแวะซื้อกันแล้วเราก็จะไปกินกันที่บ้าน
เออ ซื้อไปฝากเด็กด้วยได้ไหม
ไม่ได้แพง
ก็งกจังเลย
นะ ก่อนที่จะไปซื้อก็กดไลค์กด subscribe นะครับเขามามาอัปเดตให้ดูว่าเจ๊ดาปูไข่ดองยังซื้อได้หรือเปล่าในช่วงนี้
เออใครไม่กดไลค์ไม่กดรับสไครต์
นี่ ใจร้ายอ่ะ อ่ะเราอยู่หน้าร้านเจ๊ดาแล้วเจ๊ดาสวัสดีค่ะ อุ้ยเจ๊ดาไปทำอะไรมาทำไมดูสาวขึ้นผิดหูผิดตาเลยล่ะ
ค่ะ
เจ๊ดาหันหน้าหากล้องหน่อยเร็วอ้าวนี่ไม่ใช่เจ๊ดาเหรอคะ
ใช่ค่ะลูกน้องเจดาค่ะ
โอ้หนูก็นึกว่าไปดึงหน้ามาใหม่นะ วันนี้เจ๊ไปไหนอ๋อเจ๊ไปธุระ
จ้า
เจ๊ไม่อยู่วันนี้ถ่ายแทน
จ้า จ้า
อันนี้คือมือวางอันดับหนึ่งวันนี้มีอะไรแนะนำบ้างสดสด
ปูไข่ก็สดนะคะ
ปูม้าปูไข่
ค่ะกุ้งกั้งค่ะ
กุ้ง
ค่ะ
กั้งนี่หอยแครงดองอร่อยมากเลยแต่แกะกินยากมากเลยอ่ะ
วันนี้แกะ
วันนี้แกะไม่ออกเลยเท่ากับถ้าซื้อไปต้องกินพรุ่งนี้
ใช่ใช่
โอ้ยอดกินอีกแล้วว่าหอยอะไรแกะง่าย
หอยอะไรแกะง่ายส่วนมากคนจะกินหอยนู่นจะง่ายกว่า
แล้วมันหวานไหม
เค็มๆหวาน
เหมือนกันกับหอยแครงวันนี้ปูม้าโลเท่าไหร่คะ
ๆขีดละร้อยยี่สิบโลละพันสองค่ะ
แหมคุณผู้ชมดูนะขีดละร้อยยี่สิบปูไข่ขีด
ขีดละร้อยหกสิบจ้า
ขีดละร้อยสิบเวลาที่นี่เขาขายเขาจะบอกเป็นขีดเพราะถ้าบอกเป็นโลเดี๋ยวตกใจ
ค่ะ ค่ะโลละ
มันจะไปสะดุ้งโหยง
ปูมาพันสองปูไข่
ปูม้าพันสองปูไข่
พันหกจ้า
นี่ไงค่ะนี่ไงนี่ไงบอกเลยว่าขึ้นชื่อไหมล่ะเจ๊ดาเยาวราชอ่ะกุ้งล่ะคะ
ขีดละหนึ่งร้อยโลละหนึ่งพันค่ะ
แล้วกั้งล่ะคะ
กั้งโลละสี่ร้อยครึ่งโลสองร้อยบาทจ้ะ
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็คือความสดแล้วก็ความแซ่บของน้ำจิ้มเดี๋ยวนี้เราสั่งไปแบบกรุบๆนะคุณผู้ชมเพราะว่าช่วงนี้เรารัดเข็มขัดนิดนึงเดี๋ยวเราเอาปูไข่ในเราก้ามหนึ่งได้ไหม
เอาเอาเอาปูปูไข่สี่โล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปูม้า
ใครจ่าย
หืมช่องใคร
ช่องกู
เออ
ไม่เดี๋ยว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 ถาม
ไม่ไม่ไม่กินไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไปฝากเพื่อน
ไม่ถามยังว่ามีตังจ่ายหรือเปล่า
มีตังค์หรือเปล่า
ไม่มี
ไม่มีไม่เป็นไร <laughs> จำนำทอง
ไม่มีจำนำ
<laughs> ทองก็ไม่มี
ปูไข่เอาไปสักตัวหนึ่ง
ฮะ
มันแพง
ซื้อปูตัวหนึ่งเหรอ
อีกตัวหนึ่งเนี่ยทั่งก่อนมันเป็นจะโลแล้ว ดูครึ่งโลแล้ว
อุ้ยจริงด้วย
เออ ครึ่งโลเนาะเยอะไปปะ
เยอะไปเหรอ
ฮะ
ไม่เคยดูช่องอื่นเขากินเหรอเขากินกันเป็นเข่ง
ช่องอื่นเขารวยอ่ะ
แล้วช่องเราอ่ะ
จน
บริจาคบัญชีขึ้นที่หน้าจอนะครับผมสำหรับการบริจาค
จน ไม่แต่มันเยอะมากนะเรากินหมดปะเนี่ย
นี่ อย่าใช้คำว่าเรากินหมดไหมเราจะมีตังค์จ่ายไหม
เดี๋ยวกินไม่หมดนะ
มีนี่ไหมหอยเป๋าฮื้อ
มีไหม
หอยเป๋าฮื้อเนี่ย
หอยเปล่าเฮ้ย
หอยเป๋าฮื้อ
หอยหรือกุ้งเฮ้ย
หอยเป๋าฮื้อ
ปวดหัวมากเลยคุณผู้ชมเอาจริงตอนแรกจะไม่ได้มาแวะมาถ่ายหรอกมาทำธุระกันแถวบ้านหม้อ
อ่า
นะคือเขาว่ามีโรงงานเพชรโรงงานขึ้นตัวเรือนอยู่ที่บ้านหม้อด้วยใครที่อยากจะสั่งแบบทำแหวนแต่งงานแหวนอะไรแบบนี้สามารถที่จะแบบ add ไลน์ช่องเข้ามาทำที่โรงงานเข้ามาได้ก็จะเป็นราคาโรงงาน
อ่านี่ เออ
อ่ะรวมมาให้หนูเลยเดี๋ยวนี้เขามีกล่องด้วยนะคุณผู้ชมเขาหั่นหั่นแบบหั่นให้แล้วใส่กล่องเราขอแบบนั้นเหมือนกันอ่ะประมาณนี้เดี๋ยวเรารอค่าเสียหายนะคะคุณผู้ชม
เดี๋ยวเอาปูเพิ่มเลยนะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้คือกุ้งแช่น้ำปลาให้กินเหลือ ถือได้นะ
บอกแล้วว่าน้ำจิ้มแซ่บมาก
แซ่บมาก หรือกั้งด้วย
นี่กูมาถ่ายสิบรอบไม่เคยได้กินเลยนะ พอผู้ชายมาแกะเก่งมาก
อืมกั้งกั้งกั้ง
แจกเก่งมาก
อืม
มา หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบนะคะ อันนี้ขนาดแบบว่าสั่งแบบว่าประมาณพอประมาณแล้วนะ จุกๆ แต่บอกเลยว่าอร่อยจริงของสด คุณผู้ชมค่ะ เรากลับมาที่บ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาพร้อมกับเจ๊ดาเยาวราชในราคา หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ บาท คุณผู้ชมก็จะเห็นอยู่หย่อมนี้ ส่วนพวกนี้จะเป็นเครื่องนะคะ ที่เขาให้มาพร้อมกับน้ำจิ้มนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกินกันดีกว่าเนาะ คุณผู้ชมค่ะ แกะอาหารเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็น่ากินเหมือนเดิมจริงๆเจ๊ดานะ โดยเฉพาะน้ำจิ้มอ่ะ คือเขาจะไม่ได้ให้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดธรรมดามา เขาจะให้เป็นลักษณะของเครื่องยำ
มีเครื่องข้างในด้วย
คุณผู้ชมดู เป็นมะม่วง เป็นมะระ เป็นหอมแดง แล้วก็มี เอ่อ เขาเรียกว่าใบสะระแหน่ด้วย
อืม
คือบอกเลยว่าน้ำจิ้มเจ๊ดาเนี่ยนะคะ
แต่ผมเพิ่งแต่ผมอ่ะ
รู้เรื่องอ่ะรู้เรื่อง
ผมอะเพิ่งเคยเห็นน้ำจิ้มแบบนี้นะแบบว่าใส่เครื่องอะไรข้างในอะไรเงี้ย
คล้ายๆเครื่องยำไงคะ คุณผู้ชมก่อนกินนะคะ จะเป็นมื้อไหนๆก็แล้วแต่ เราก็จะต้องทานคินดูก่อนมื้ออาหารนะสำคัญมาก เพราะว่าเป็นอาหารเสริมที่ช่วยบล็อกแล้วก็ burn บล็อกแป้งบล็อกไขมัน แม้กระทั่งเป็นโปรตีนเราก็สามารถที่จะบล็อกได้ แล้วที่สำคัญคือมันไปช่วยเร่งการเผาผลาญของเรา มันจะทำให้ร่างกายของเรานั้น firm fit แล้วก็ผอมนะคุณผู้ชมค่ะ ที่สำคัญมันมีดีท็อกซ์อ่อนๆด้วย ขับไขมันที่สะสมบริเวณผนังลำไส้ ทำให้เอวคอดแล้วก็พุงยุบเนี่ย ดีขนาดเนี้ย สายกินมันต้องมีกินดุๆอย่างพวกเรานะคะ หนึ่งเม็ดเท่านั้นก่อนอาหาร หนึ่งกล่องมี สิบห้า แคปซูลนะคะ อันนี้เป็นอาหารเสริมที่ข้าวเมากระจังทำมา หนึ่ง ปีเต็ม เพราะว่าเป็นตัวช่วยให้พวกเราเองที่เป็นสายกินนะอยากกินอย่างมีความสุขแล้วก็ไม่อ้วนนะคะคุณผู้ชม ตัวนี้เลยนะคะ
อ่าพี่ข้าวครับมีเพื่อนถามมาว่าพอดีเพื่อนที่เป็นนักศึกษาเหมือนกันถามว่าตัวยาเนี่ยอายุยี่สิบปีเนี่ยสามารถกินได้หรือเปล่าเป็น
คุณผู้ชมยาเนี่ยกินได้ตั้งแต่สองเดือนเป็นต้นไปยออาหารเสริมอันนี้มันทานได้หมดอะยกเว้นเอ่อตั้งครรภ์ให้นมบุตรฝากไว้จะอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่ถ้าตั้งครรภ์อยู่ก็ให้พักก่อนแล้วก็
อืม
ถ้าเพื่อนกำลังให้นมบุตรก็พักก่อน
ไม่ใช่ <laughs> หมายถึงเพื่อนนักศึกษาเยอะนักศึกษาเหมือนกัน
อ้าว ก็เยอะแยะไปอย่างของมอสนี่มอสก็มีลูกแต่เรียน
อ๋อเหรอ <laughs>
อ่า มันก็แบบมันก็เยอะแยะไป ยังไงก็ได้ ไลน์แอดอยู่ที่คินดูนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะอ่ะผู้ชมมาชิมกันดีกว่าค่ะเดี๋ยวเราจะขออนุญาตถอดแหวนเพราะลักษณะต้องใช้มือ คนถามเข้ามาเยอะเลยว่าใส่เครื่องประดับของอะไรบ้างนะคะ ปกติแล้วเขาจะมีแหวนเพชรหนึ่งกะรัตเนี่ยติดอยู่ที่นิ้วนางอีกนี้อีกวงหนึ่งช่วงนี้ไม่ค่อยได้ใส่เพราะว่าแบบเน้นมินิมอลใส่เพชรเยอะไม่อยากใส่เพชรเยอะเกิน แต่จะมีที่ใส่แน่ๆว่าจะเดินอะไรติดตลาดน้องตลาดนัดคือเอาแหวนนิ้วก้อย อันเนี้ยเป็นแหวนที่แบบขยับได้
จากจากเรียบด่วนหรือเปล่า
ยุ่งยิงอันนี้จาก Harry Winston นะคะ เป็นแบรนด์ของอเมริกา
อ่า
ก็เป็นจิวเวลรี่แบรนด์อีกอันหนึ่งที่ชอบมาก Harry Winston ก็อันนี้คือ
อ่า
Van Cleef นะคะ ก็ตอนนี้กำลังฮิตมาก แต่เขามาซื้อมาหลายปีแล้วที่ญี่ปุ่น เคยมีคนถามอยู่ ก็เลยไม่ได้ไปคอมเมนต์ตอบเอาละเราจะมาเริ่มกัน ปูม้าดองก่อน
อือฮึ
ปูม้าของเขาจะเป็นปูม้าไข่ผู้ชมดูค่ะ ปูม้าเขาเป็นปูม้าไข่อย่างนี้เลย นี่เห็นปูม้าไข่ไหมปูม้าของเขาก็คือไข่จุกๆคุณผู้ชมสามารถให้เขาเลือกชิ้นได้ เขาก็จะเอามากวนๆน้ำจิ้มก่อน เฮ้ย ยังไงวะ กวนน้ำจิ้ม
อ่าโอเค
อืม
งั้นผมขอปั่นน้ำจิ้มหน่อยแล้วกัน
อือหือแม่งบ้าบอมากน้ำจิ้มที่นี่
อืม
คุณผู้ชม ขออนุญาตพอดกล้องก่อนนะคะ เดี๋ยวขอไปคดข้าวนิดนึง ปริ้ง เสกข้าวมาทันใจมาก มันต้องมีข้าวอ่ะคุณผู้ชมนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันจัดจ้านเหลือเกิน มาขออีกหนึ่งคำนะสำหรับปูม้านะคะ ให้ดูกันจัดจะเลยว่าปูม้านี่มันมีไข่
อืม
คุณผู้ชมนี่มันมีวิธีกินอีกวิธีหนึ่งที่เขาว่าเห็นเขากินกันแล้วเขาว่ามันน่ากินดี นี่นี่เป็นปูม้าเนาะ เขาบีบเนื้อลงไป เนี่ย เขาบีบเนื้อแบบ จุกๆ อืม คุณผู้ชมนี่พอบีบเนื้อลงไปเห็นปะ แล้วเราก็ตัก พอบีบเนื้อลงไปแล้วใช่ไหมคะ ตักน้ำยำมาราด คลุกอย่างนี้ แล้วกินกับข้าว สวยร้อนๆ
อืม
อืม
ครบเครื่อง
อืม กุ้งหน่อย ลองกุ้งหน่อย อืมดูน้ำยำเขาแบบ
เด็ด
ยิ่งยิ่งพอตักน้ำดำน้ำยำราดเข้าไปพร้อมกับเครื่องคุณผู้ชม อื้อหือ
ต้องลองต้องลองนะฮะ
อื้อหือ
อืม
น้ำยำดีมาก นี่คุณผู้ชม ที่เขาว่าแบบบีเอาเนื้อมาอย่างนี้เพราะอะไรรู้ปะ เขาว่าต้องการที่จะเอามาราดน้ำยำ อุ้ยกระเทียมที่เขาให้มาในน้ำยำนี่มันเลิศมากเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะ อืม เบิ่งแน่เบิ่งแน่นี่ อืม อันนี้คือหอยตลับ กินยังไงอะ ไหนเขาบอกแกะง่าย
น่าจะไม่ง่ายนะ
เขาหลอกดาวอะ
น่าจะต้องใช้มือเปิบนะฮะ
โดนหลอกอีกแล้วหอยอันนี้ก็แกะยาก ไหนบีลองแกะดิ สรุปก็คือหอยมีมาประดับอีกแล้วนะคะ อี สรุปก็คือยังไงกินไม่ได้กินกุ้งต่อ
อืม
คุณผู้ชมมาถึงไฮไลท์ของเรา นี่คือปูไข่ดอง นี่ สีไข่มันจะเป็นอย่างนี้สีมันจะสดกว่าปูม้า
อืม
เป็นไง อือหือ
อืม พี่ฟินมากเลยอะ
ฮะ
หน้าพี่ฟินมาก อ้าวเงียบทำไม
ขำไม่เฉย เขินเขิน
<laughs> มันมันอร่อยจนขนาดที่แบบต้องฟินขนาดนั้นเลย
เขิน คือเนื้อมันไม่เหมือนเนื้อปูม้าต้องยอมรับจริงๆคุณผู้ชม
อืม
ว่าโลละพันสองกับพันแปดเนี่ยมันแตกต่างเนื้อมันแน่นกว่าหวานกว่าและไข่มันก็มันกว่า
อืม
เบี่ยวชิ้นไฮไลท์เลยเหรอ
อ๋อชิ้นไฮไลท์เลยเหรอ
หยอกแบบชิ้นไหนก็เอา
มันชิ้นใหญ่ไปผมกินไม่หมด
อ่ะชิ้นนั้น
ได้ ได้อยู่ใช่ไหมพี่
เตะตัดขาเด็ก เอาบีทำไข่ร่วงน่าโหน่าเสียดายดูสินะ
ตักใส่ข้าวเลยฮะ
ข้าวไข่
ข้าวผม
<laughs>
<laughs> นี่มา
อืม มันยายไหมรสชาติมันเป็นยังไงบีเคยกินปูไข่ดองยัง
อืม
แต่บีเป็นคนใต้นะ
คนใต้ต้องกินอาหารทะเลตลอดเลยครับ
ไหนบอกบ้านอยู่ติดทะเล
กินทะเลกินข้าวแกงครับ
โอ้ยข้าวแกงใต้อร่อย
รสจัด อืมไข่ปูมันมาก
กุ้ง กุ้ง อืม
กุ้งกุ้งธรรมดาไม่ได้ต้องกุ้ง
คือจะบอกว่าที่นี่จะดองออกเค็ม แล้วหวานตามนิดหน่อยแล้วเข้ามากินกับน้ำจิ้มอ่ะ จะเป็นเน้นเปรี้ยวเค็มจี๊ดจ๊าดกินน้ำจิ้ม ต้องตักเครื่องราดไปด้วย ดังนั้นเขาก็แนะนำว่ามันต้องกินกับข้าว มันพอดีเนาะพี่เนาะ
อืม
คือมันเลิศมากเลยอ่ะคุณผู้ชมเอาดีๆวันนี้ไม่ได้ซื้อกั้งมาเพราะว่าพี่แมวบอกว่าไม่ให้ซื้อซึ่งพี่แมวก็ไม่ได้มากินกับเราด้วยเพราะมันไปหาเด็กเราก็เลยงงว่าแล้วมันมันห้ามเราซื้อกั้งทำไม งงมากไม่งงจะงงมากพอมันได้แหวนเสร็จมันก็รีบบึ่งมาให้เด็กมันเลยคุณผู้ชม ร้าย อืม
ใจร้ายอ่ะนี่ปูดองนี่คือ number one จริง
คือความสดของเจ๊ดานี่คือมันเขายืนหนึ่งอยู่ ไม่เคยเจอไม่สด เขาบอกวันต่อวันไม่แช่ไม่ดอง ช่วงเนี้ยคือคนไปซื้อหน้าร้านน้อยแต่ว่าคนก็ยังสั่งออนไลน์กันจุกๆแต่ต้องยอมรับเลยนะคนสั่งออนไลน์ต้องยอมเขาไม่เคยกดรอบหนึ่งโอ้โหค่าส่งคือจุกมากเพราะว่าเขาไม่ร่วม จี พี ไม่ร่วมใดๆทั้งสิ้นอ่ะส่งอย่างเดียวนั้นค่าส่งแพงมาก
ไม่แต่วันนี้ที่เราไปสั่งเนี่ยคนเยอะเหมือนกันนะ
อืม
ขนาดแบบสถานการณ์อย่างเงี้ย
เพื่ออาจจะงงตอนนี้อัพเป็นคนถือกล้องตอนเราไปซื้อเราก็เลยไม่เห็นว่ามอนไม่อยู่ ปูแต่ปูม้าจริงก็เลิศคุณผู้ชม เพียงแต่ว่าปูไข่มันเลิศกว่าเนื้อมันแน่นมันหวานกว่าแล้วไข่มันมันมาก
อืม
แต่เนื้อปูม้าเขาไม่แย่ไม่เนื้อปูม้าดีเลยล่ะดีมาก
ผมชอบกุ้ง
นี่ไม่ราดน้ำจิ้มเลยนะกินกับข้าวเฉยก็ได้มันจะเป็นหวานเค็มอ่อนๆน้องอัมนี่เขาเป็นคนเก่งภาษาไทยนะคุณผู้ชมเขาเป็นคนเลือกใช้คำที่มีความหมายเหมือนกันได้ให้ประโยชน์กับตัวเองสูงสุด
อืม
เช่น บีคุยกับใครอ่ะอ๋อคุยกับลูกค้าใช่เป็นลูกค้าจริงๆ
แค่ลูกค้า
แต่คือเป็นลูกค้าที่เคยซื้อเสื้อมันและหลังจากนั้นก็คือคุยกันแบบฝันดีนะคะนอนหรือยังอย่างเงี้ยแต่เวลาถามมันคุยกับใครลูกค้า
อ้าวก็ลูกค้าไง
ใช
เว่ลาแบบ
ใช่
เวลาเสื้อมาใหม่ปุ๊บเออเขาจะได้ได้ก่อนคนอื่นไงเพราะว่า เรา contact กันแล้วเขาก็สั่งเสื้อ เยอะด้วยอะไรอย่างนี้ใช่ฮะ
หรอ แล้ววันนี้เธอจะนอนกี่โมงอะคะอย่างเงี้ยเหรอเราคุยกับลูกค้าอย่างงี้เหรอ
เขาเรียกว่าเป็นการ
ฮะ
บริการหลังการขาย
ฮะ คุณผู้ชมครับ มอสชอบกินมาก ทะเลดอง แล้วก็อะไรแซ่บๆแบบนี้ ก่อนที่เราจะตัดกล้องแล้วไปให้มอสกิน มันทิ้งไว้ให้มอสไม่ได้จริงๆ มันคือ masterpiece อะ
อื
คือการกินปูไข่ดอง
ม
ไข่ในกระดองคือสิ่งแบบสิ่งฟินอันดับหนึ่งอะ มันทิ้งเอาไว้ให้ไม่ได้อะ
มีอันเดียวด้วยนะ
คือจะหลอกใครก็ตามใจแต่อย่ามาหลอกฉันเลย
โอเคครับได้อันนี้ได้ พี่ต้องอธิบายความฟินแล้วแหละอันเนี้ย
คืออัพเนี่ยเขาเป็น To be number one idol ด้วย เขาก็จะได้ถวายงานทูลกระหม่อมอยู่บ่อยครั้ง แล้วก็จะทูลกระหม่อมมาเล่าให้ฟังถึงแบบความสนุกสนานและเป็นกันเองของพระองค์ท่าน
ใช่การทำงานหนึ่งปีอะไรอย่างเงี้ยฮะ
คือคือเป็นคนเต้นติดเป็นเต้นข้างทูลกระหม่อม อืม โอ้โห อ่ะ ค่อยให้บี
ขอบคุณครับ
โอ้โห คุณผู้ชม ดูดิ นี่คือความฟินของปูไข่ดองค่ะ นี่คือไฮไลท์ ใครที่ไม่เคยได้กินแบบนี้ ดูไว้ซะ นี่คือความฟินที่สุด มันคือไข่ของปูไข่ดอง โอ้โห ไข่ ไข่ ไข่
หน้าพี่ฟินอีกแล้วอ่ะ อร่อยขนาดนั้นเชียวผมต้องลองแล้ว
หน้าบีไม่ค่อยฟินเลยอ่ะ เราเคยเห็นหน้าบีฟินกว่านี้นะ ตอนกินข้าวหมูแดง
อ๋อใช่เพราะว่าข้าวหมูแดงนี่เป็นอาหารโปรดของผมนะฮะ
อืม
ไม่ใช่ข้าวหมูแดงคือข้าวหมูกรอบแง่พูดอย่างนี้
อืม
ก็ใส่เครื่องเข้าไปด้วย
ใช่ค่ะใส่เครื่องเข้าไปเยอะๆ
อืม กินเข้าไปเยอะ จริงๆผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบกินเครื่องอย่างนี้นะแต่พอมากินกับพวกเนี้ยมันอร่อยเฉยอ่ะ
ไม่หรอกมันอร่อยเพราะว่ากินกับเขานี่แหละ
นั่นนะ นั่นนะ พี่พูดอย่างเงี้ยทุกคนมันอ่ะ
ไม่ ไม่เคยพูดอย่างนี้กับใครเลย ถามคุณผู้ชมได้
<laughs> อ่าโอเค
เออ
คุณผู้ชมตอบด้วยนะครับ <laughs>
อย่าแกล้งกันนะคุณผู้ชม
ขอคำใหญ่ๆแล้วกันนะฮะ อืม
ไข่มันมันมาก
อืมใช่
มันมันมากจริง
แล้วพอมันอยู่กับเครื่องนะ
คืออธิบายไม่ถูกคุณผู้ชมคือปูไข่ดองทะเลดองมีหลายร้านนะ สดเหมือนกันน่ะ ก็มีหลายร้าน แต่ว่าร้านเนี้ยน้ำจิ้มกับเครื่องยำแม่งเด็ดอ่ะ
อืม
คือเด็ดจริงๆ คือมันแซ่บจี๊ดจ๊าด รู้เลยว่ามะนาวแท้นะ อันนี้ไม่ต้องพูดถึงเลย แต่ว่ารสชาติมันก็ไม่เคยเจอที่ไหนอ่ะ น้ำจิ้มเขาก็แบบเป็นเอกลักษณ์ จริงๆ น้ำจิ้มซีฟู้ดมันไม่ได้ทำยากเลยนะ มันก็คือพริกน้ำตาลมะนาวกระเทียมอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบโหเขาทำดีแล้ว อ่ะเดี๋ยวจะกินกับมะระให้ดู คือเครื่องทุกอันมันเข้ากันหมด เนี่ย แล้วมากินกับพวกทะเลดองเนี่ยนะ มันคือที่สุด ถามว่าเวลาซื้อเขามาระวังไหมระวังมาก เพราะเรารู้ว่ามันแพง แต่ว่าไอ้ที่ซื้อมาก็ไม่ได้กินได้น้อยๆ อย่างน้อยกินได้ประมาณสามคน สามคนอิ่ม ซึ่งถ้าเอาดีๆกินสี่คนก็ไหว ตกคนละประมาณไม่ถึงห้าร้อย กับทะเลสดๆ แล้วไข่แน่นๆแบบนี้เขาบอกว่าคุ้ม
ยังไงก็คุ้ม
ปูม้าเขาก็คัด คือปูม้าคัดมาเนื้อแน่น ไข่แบบจุกๆ แล้วไม่มีอะไรคาวเลย นะ เดี๋ยวขอปูม้าหน่อย มอส มอสเคยกินเจ๊ดาไปยัง
คือแล้ว
ไปแอบกินที่ไหนมาฮะ
เจ๊พูดจริงเหรอเนี่ย
อืมอยู่มีรับลมคมในนะ
กินกับพี่เนี่ยแหละ
หรอว่าไงวะ
คงชื่อลืมไปเราอะ
อ่ะคุณผู้ชม
อ่าเปลี่ยนเรื่อง
ดูปูม้าดีกว่า เนื้อแน่นนี่ มีไข่ด้วย อืมอืมเนื้อมันแบบ มันเป็นก้อนๆแบบกรรเชียงปูอะคุณผู้ชม มันหลุดออกมาจาก โอ้ยอร่อยว่ะ ปูไข่ จิ้ม นี่น้ำจิ้มอย่างนี้ นี่ ดู อืม อืม เนื้อมันแน่นแบบแน่นไปปะ
อืม อืม
กินเรื่อยๆเลยอ่ะ คุณผู้ชมค่ะคลิปนี้เราจะปิดคลิปกันไปด้วยความฟินจาก เจ๊ดาปูดองเยาวราช
แซ่บ
เจ้าเด็ดเจ้าดังปังไม่ไหวของเรานี่เอง กินกี่ทีก็แซ่บเอาจริงอาจจะมีคนบอกว่าทำไมถ่ายบ่อยจัง ก็อยากกิน
โอเคครับ
แค่นั้นเองเลย อยากกิน
ใครพูดว่าไทยบ่อย
ไม่อาจจะมีคนบอกว่า เอ้ยไปถ่ายอีกแล้ว อะไรเงี้ย เจ๊ดานี่ถ้าจำไม่ผิดเขาเพิ่งกินสองครั้งหรือสามครั้งเท่านั้นเอง
อืม
สี่ครั้งอ่ะ สี่ครั้ง ทำช่องมาสามปี สองสามปี กินไปสี่ครั้งก็ไม่ได้เยอะมาก
อืมไม่ผมนึกว่าปูดองเพราะกินเหล้ากินเหล้าก็ปูดอง
ปูดองแต่คนละร้านอ่ะ มันไม่เหมือนกันนะ
อ๋อโอเคครับ
เราต้องให้คุณผู้ชมได้รู้ว่าร้านไหน
แต่ละร้านไม่เหมือนกัน
รสชาติเป็นยังไง แล้วก็อันไหนที่จะเหมาะกับคุณผู้ชม
อืม
ร้านเนี้ยไม่ได้ดองนาน แต่ว่าสด จะมีความเค็มอ่อนๆเอามากินกับน้ำจิ้ม
ใช่
ซึ่งน้ำจิ้มแซ่บมาก เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ คลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยกับ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ บาทของเจ๊ดาปูไข่ดอง และนี่ก็คือโฉมหน้าของคนที่บอกว่าไม่กิน
เอาหน่อยแล้วกัน
นี่คือโฉมหน้าของคนที่บอกไม่กิน อะไรคือไม่กินก่อน
กูท้องเสีย
อ๋อ นี่คือไม่กินเนาะ
เอาไม่ท้องเสียอยู่เหรอ
ไม่ มันเคยอาหารเป็นพิษเข้าโรงพยาบาลอยู่รอบ
อืม ระวังนะพี่
นี่ค่ะ ความฟินของตากล้องสุดหล่อ
อืมเอ็มนี้ไหม โอ้โหเผ็ดว่ะ
จริงพี่กินคำเดียวนี่คือขึ้นเลยอ่ะ
อะไรขึ้น
เอามาถ่ายคลิปเลย
โอ้ยดูดิล้างจานด้วย นี่ปูไข่ดอง อ้าวแม่น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
เดี๋ยวถ่ายสกรีนให้
แม่ อืม ถนัดเรื่องเอาลิ้นเข้าไปดวลปูมากเลยนะ อ่า
กินไม่ได้เลย
อ่า